มาหอดแล้ว คุณยาป้าปูสวัสดีจ้า
ครับผม
ไปย่างไปหาดู
ก่อนมู
น้ำตาลดึงถุงเท้ายายขึ้นหน่อย
เพื่อนโอ้ยหันเดี๋ยวมันหันมาหันมาบังบังคำหัน
มันไม่ขึ้นอ่ะ
Good morning สวัสดียามเช้าค่ะ สบายดีไหมคะ ไม่เจอกันนานเลยนะ
ป้าปูแล้วมีรถส่วนตู่ผู้ใหญ่พี่นั่นใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างเลย
สปีดนะโอ้ จักรยานเซ็ง จักรยานขั้นไหนมาจักรยาน ไปบุญแล้วจักรยาน
พ่อจะไปหาหนึ่งกลับมาไปมา
ขี่ไปท่ากับต่อขี่ไปที่หนึ่งกับต่อสายไฟบ่
เด็ดจันเกือบเด็ด ผ้าห่มพันหลอ ข้อหักเองแรงลง
ไปนี่
คนมาหุ่มซอยมา เกือบโอ้ยเราน้ำตาอยู่เลย
มันดึงเราลงเตะ
มันดึงเราลง ใหญ่เมา จักรยานกับพ่อจักรยาน เสียงใส่กับไปก่อน
ในตาบ้านหลึงมันยานเสียงดัง เอาปูขี่มา
หัวจะเอา
เอารถเบนซ์มาจอด
ป้าเดี๋ยวไปจอดพุ่นจะไปชาร์จแบตป้าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะหรือว่าแม่จะขึ้นรถไปนั่ง
กล้องไปนี่
ไม่ป้าปูขี่ไปส่งข้างในก่อนไปนั่งเก้าอี้ก่อน
กล้อง ฉันสิฉันก็เป็นยูทูบเบอร์นะ
เออ
ไปไป โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวว่าอันนี้
เสียงเสียงบ่
สวัสดีคุณว่านี่
ขับรถทั้งหลายสุดบริ
โอ้ย
ฉันว่าบ่ปลอดภัยงานในสุดนี่แหละ
พอคือสาด บ่ได้
บ่นั่งบ่ได้เบิ่นนะซื้อ
จักรยานแซง
ระวังอันนั้นเด้อเสียกเด้อ
จ้าจ้าโอ้ยเยอะเยอะ ได้ที่ สวัสดีเลยสวยจ้า
ใครมานั่น
เอาลูกมา ไปไปให้
อายุอะไรตัน
ตกหลุมกัน
โอ้ยน้าปูบ้างน้ำหนักน้าปูก็ให้สันอยู่นะ
จอดลงนี่ละ
บ่บ่ยู่เข้าไปอีกหน่อยนึง ยู่เข้าไปลูกยู่เข้าไป
มันอยู่
ยู่ยู่น้ำอ้อยน้ำตาลยู่
เอาเอาย่ายลงก่อนบอ
เออไปไปไป
เอาย่ายลงก่อน
แม่ได้
เดี๋ยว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 เฝ้า
พี่จะยูทูบเบอร์ยัง
ยาน้ำขากล้อง น้ำตาลยาลงมาลูก
แป๊บนึง
ยายยายฉันข้อหัก แม่ลูกขอโทษเด้อลูกขออภัยนะจ้าแม่จ๋า เอาผ้าห่มพันเรามาไงนะยานเราหนาวแบบนี้ แม่จันข้อหักแงงแรงลงเฮ้อแม่กูตายแล้วแม่จันกับปากข้อหักเลย
ปะ ลูกเอาซะ
เอาสวัสดีต้อมน้อยต้อมน้อยลอยล้านเห็นงัวอยู่เด้องัวงามงาม
โอ้ยเงือกฝรั่งหมดแล้วนะแม่ป้าปู
งัวของเธอทำไมมันอลังการสวยอ้วนใหญ่ ใหญ่ทะยายเด้อ จ้า ฮะ
ยางโซ่
ไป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 แม่น้ำอ้อยมาเอา
ยางโซ่ไปเลยไม่ต้องเอา
แล้วสิล่มแล้วสิล่มแล้วทำทางคือนี่ ทำไทย
ไปอยู่นู่นน่ะมันค่อยโฮมปุ่นน่ะลูกปุ่นน่ะปุ่นฟังปุ่น
ไปย่ายบ่เอาไปนั่ง
ไม่ค่อยโฮมเด้อ
ทำท่า นี่เราต้องเข้าใจว่าเราทำ
เราแสดงก็คือแสดงละครก็คือ
ตั้งแต่
ต้องเดียวกับแลนสิ
ตั้งแต่กับแลนถ้าคนมาอยู่แลนแต่เห็นคนล้มเลยน่ะ
อืม
โอ้บาปเนี่ย
โอเค
ปีนี้เพิ่นอยู่นี่ล่ะโอ้ยเว้าแล้วขนลุก
อันนั้นเซ็ตเราจะให้ย่าย
โอ้ยว่ามันแล้วมันเดี๋ยวเอิ้นเราบอกขนลุกเนี่ย
ก็แข็งแรงกว่าเก่าเด้นี่เนาะ
มาแล้ว
ที่จริงแล้วช่วงนึงแล้วยางบ่ได้เด้
พ่อจ๋าไอ้เอ้ย บ้านมาแล้วคน
เอาแม่กับยาย
อีหยังลูกก็บ่เอามา
มันอยู่แล้วเดี๋ยวไม่ยังอยู่แล้ว
กับย่าไหมลูก
ขี่ตัวไปเลย
ย่าอุ้มบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าหนักแล้วตัวใหญ่แล้ว ลงไหม
อันนั้นมี
นี่ฮ่า
กลัวใส่ กลัวใส่
กลัวใส่
ว่าใส่
อันนี้เจ้าของบ้าน อันนี้เจ้าของบ้านค่ะ คือหลายหลังเดี๋ยวบ้านนี่นะ หลายหลังค่ะ
หนาวบอ กินข้าวยัง เอาใส่แมสใส่หน้ากากครับปลอดภัยแม่เออใส่หน้ากาก
เห็นนาริตะกันก็
หนาวป่ะเนี่ย
ยายอายุกี่ปีเนี่ย
จะปีแล้วจันทบอยจะขอจะปีแล้ว
อืม
แปดไป
เจ็ดสิบเท่าไหร่
โอ้ย
เจ็ดสิบเท่าไหร่
ใส่ไปใส่ไปให้เขา
สิบแปดแล้ว
แปดมาเนาะ
ฉันจะบอกความจริงให้นะฉันพาถุงปุ๋ยมานะจ๊ะ
หรอ
ยายเตี้ยยายเนียมยายน้อยมาจอบจองแล้ว
<laughs>
พาถุงปุ๋ยมา
อ๋อ มาอยู่บ่แม่เอ้ยนะปู่
แว่นคือได้แว่นสวยแล้วนี่คือได้แว่นสวยแล้วนี่
สิมาอยู่ บ่แล้วสิมาบ่อันใหญ่หน่อยใหญ่หยัง
เขาบ่มาแต่ว่าเขาอีกจัง โอ้ยเบิ่งทั้งหลังน่ะอยู่ด้วยเนาะโอ้ยเบิ่งหลานหน่อยฉันหลานหน่อยหลานใหญ่เหลน
ไปที่ลาแฝดกันน่ะไปหาเลย
นี่นี่มือนะ
หลานหน่อยฉันว่ามันหนาบูดใจอยู่บ้านไก่
เออ ดิลุยมานั่งพี่ดิลุย ประเภทเดียวกันมานั่งพี่
สุดสวย
เอานี่ออกก็ได้เอานี่ออกก็ได้นี่มา
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไล่สดได้นี่
มันเนี่ยมันแดดทั้งนั้นมันแดด
อัดคลิปไว้ตัดเอา เห็นข้างหลังแวบๆไปอยู่โอ้นาริตาให้เห็นแต่ข้างหลังเด้อบ่ให้เห็นเต็มตัวเป็นสาวว่าค่อยอยู่ท้ายเอาเด้อจ้าเด้อ
แสงบนไม่เฮียไม่เฮีย มันห่วงเลย
อันเนี้ย
ไป
ตาเก่าบนนั่น ยาเก่ายาเก่าแม่เก่าแม่เก่า
เอาผมมาก่อนเอเอผมมาก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเอารถไปสตาร์ทอันติดอันนั้นนี่ไงยัง
ฝากหน่อยบ่นอนลูกย่านว่าซั่นเพิ่นว่า
ใส่ไว้ ขอโทษเด้อ
อันนี้ไงเอาพี่เอาเอามาเนี่ย
อี
อ่ะพ่อมา อ่ะป้ามา อืม โอ้ อ่ะป้าป้านะโอ้ รู้จักไหม รู้จักหรือยัง สวัสดีโอ้ยป้าตีละสูงพ่อลูก
ไหว้บรรพบุรุษ
รู้จักก่อนมารู้จักด้วยกันมามากับพ่อมา
จ้า
โอ้
หัว
อืมกว่า
แต่บอลท่านลืม
บ้านเลยนี่แว่นตาเอาแว่นตาปะซีละมาลา
ไปก่อนนะ
เนาะเสื้อแนวเจ้าด้วยนั่นนาริตาเสื้อแนวเจ้าด้วยนั่น
สิซีละมาลาสิ ซีละมาลาสิ
นาริตะ
ซิลมันลาสิ
<laughs> โอเคนะคะพี่น้องขามื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี
สอนนั่น
สอนหนูเนี่ย
เนาะเป็นวัน
แล้วหนูจำไหมล่ะซิลมัดลาสิ
ขึ้นปีใหม่ของ
ไม่ใช่เอาริงโกลาสิ
บรรพบุรุษเพิ่นนะคะ ก็ทำตาม
เอาริงโกลาสิ
อากาศเซีย
อันนี้เอาเรื่องกุลาสิ
ธรรมเนียมประเพณีของเพิ่นแล้วก็บรรพบุรุษเพิ่นเฮ็
หัวหัวเป็นขึ้นไม่แล้วเนาะ
อืม
ดสืบทอดกันมา
ก็เป็นไปตามช่วง
เลือดไงเลือด
จากเฒ่ามาก
มันหายมันเป็นเราเป็นแล้วก็เศร้าเด้ช่วงไม่ช่วงไม่ไม่ไม่บอกว่าดีขึ้น อันนี้ขึ้นมาอีกแล้ว
ฤดูหรือเปล่า
เลือด
ถ้าหนาวก็จะเป็นขึ้น
เนี่ยคือคุณคุณย่าจันทร์
แต่แต่ว่าปูจะทาครีมนวดไม่ใช่บอก
ดีขึ้นไม่หลาย
ใช่ก็ทาทุกวันนั่นแหละ
อาบน้ำนะ
แล้วเก็บเท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้แปดสิบแล้วนะ
ฮอดบ่
สองสี่แปดห้า เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบไปเลย
นาริตา นาริตาลูก
แปดห้านี่ก็
ตุตาตุตา
ปีนี้หกห้า
ก็ลบไป สองห้าสองห้าหกห้าลบสองสี่แปดห้า
นาริตาต้องเอาไปรีไว้ในเฮือนได้พอหยังเขาจุดปะทะนี่ ปะทะ
ประทัด
จุดปะทะ ปะทัด ไม่ยนกว่าจุดปะทะ
แปดสิบแปดสิบจริงๆ นี่แปด
แต่
แปด
สิบแล้ว
ปีนี้แปดสิบ
สิบแล้ว
ป
อ๋อ
แม่น
าด
คุณย่าแปดสิบแล้วนะ
คือหลายแท้
เดี๋ยวฮอดวันเกิดเลาก็สิแปดสิบเต็ม
คะ เท่าไหร่แปดสิบแล้วบ่อยเนี่ย
แปดสิบแล
แปดสิ้บ
ว
ไพ่นี่แม่ไพ่นี่
ไผนี่
กูยัง
กูยัง เราคิดเราคิด
กุหลาบยัง กุหลาบยัง
ขอลาบทิพย์
นามนามสกุลอะไร
นาน
มารุ่น
ปารุ่น
<laughs> พ่อยังพ่อยังนี่ กุหลาบทิพย์วอ วระ
มอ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 กัน
วออะไรยัง
วรยศ
กุหลาบทิพย์วออะไร
วอละอะไรยาย
น้ำตา
ตลกอะ รถห้องอีกแล้ววะ
ตอนแรกว่าว่ารุ่นกับไม่เคยใส่เลยได้ว่ารุ่น
วออะไรหยังวรยุทธ์
นาริตา เอาไปรีในเฮือนได้สิห้อง สิแบบตกใจเลย
ปีที่สองแล้วค่ะของน้องนาริตะที่มาไหว้ตรุษจีนเพราะว่าปีแรกเป็นปีเมื่อกี้นี้ในหน่อยอยู่
ยังใส่กระบะใส่ตะกร้าอยู่
ปีนี้ก็ ปีที่สองแล้วของน้องนาริตะปีเมื่อก่อนว่าอยู่ที่ในซอยเย็นตาคารโอ้ประทัด สุดฤทธิ์
โดนไปแล้วนี่สองหมื่นนี่
สองหมื่นนัดจ้า
ก็นานอยู่
แบบหลาย ประทัดสองหมื่นนัดนะคะพี่น้องบุ้ย รอฟังรอรับชมเลยนะคะ ปีหน้ามันมันจะเยอะไปเรื่อยๆทุกปีใช่ไหมคะ
มันเขาเขาจะมาเช่นกัน
ปีหน้าสามหมื่นนัด
ปีหน้าจังนัดนี่
สองห้าซะค่อยๆขยับอย่าขึ้นเยอะ
ว้าว
ถ้าถ้าปังปุริเย่ถ้า
โอ้ มัน มัน
ถ้าถึง หนึ่งร้อยก็จะสามหมื่นอยู่
อ๋อก็รอ
แต่เพื่อนอยากให้ว่าสามหมื่นมันก็ต้องให้เขาร้อยหนึ่ง
ก็รอรอชมปีหน้าว่าจะกี่นัดจ้ะพี่น้อง
อืม
ห้าหมื่นนัด
คณะริตะคณะริตะอะไรทะลุหนึ่งร้อยล้านก็สามหมื่นไปเลยจ้า
ฟ้าหนึ่ง
บอกจะได้หนีว่าไม่จะได้อันนี้
หนึ่งร้อยล้านเนี่ยบอก
คันเพิ่นอยากให้เขาได้จุดสามหมื่นเพิ่นก็ต้องให้เขาร้อยล้าน
เอาหาวเหรอได้หาวเหรอได้หาว
นาริตะ
หาวแล้ว
ใกล้จะได้บ้านแล้วลูกรอเสร็จแล้วนี่
แต่อยากนอนเนี่ย
สวัสดีพี่เอเล่นะคะกับพี่
โอ้ยเห็นบอกจะขอ
ได้ยินข่าวว่าจะไปเที่ยวต่อใช่ไหมคะ
เที่ยวต่อค่ะ
อืม บายแล้วก็ไปเที่ยวนะคะพี่น้อง
ชายเรียง
อิจฉาจ้า
เที่ยวหลายจังหวัดอยู่รอบนี้เพราะว่ามันบ่มีตั๋ว
อืมอ๋ออ๋อ
แต่ถามว่าไพ่
วนไปวัดกรุงเทพ
อืม
วนไปวัดกรุงเทพนะ
ปีไก่จักนัดเนาะนี่ปีเตอร์ปีไก่กระดังโดนอยู่เด้เนาะปีไก่กระดังโดนอยู่เด้ปีนี้ก็
ที่ไหนยาย
ก็ห่มมาสุดฤทธิ์เนาะ
ว่ามันจูปะออกไปก่อนปะ
เอากปีเอาเอา ที่มีคน
บูบิน แก้ว แถวหน้าเราแถวหน้า
แดงพัดทรงใน
วันนี้มากินมีใครได้มากินบ้างวันนี้มาอึ่งมาไหมวันนี้
มา
มาอึ่งมา
เออมา
ตุพุทธมาบนนอกตุพุทธนี่
ว่าว่าแต่บ้านเราอยู่ข้างหลังนี่เนาะ
อืม
ตาพูดนะ
แก้วดิ
มาแล้วมาหมดทุกคนแล้วคุณลูก
อืม
มาครบทุกคน
ลูกอยู่นี่แล้ว
มาปูเอินเด้อผู้ใดเนี่ยมูจากซื้อเด้อ
ลูกอีหลีมาแล้วอยู่แล้วนี่มาเบิ่งหมดแล้วโอ้ขนหัว
มาในน้องหอมปันนี่เรา
โอ้ก็พูดยืนยิ้มแล้วนะโอ้ขนหัวลุกจนเศร้าหมดแล้วหัวเข้าใจแล้วจ้ารู้แล้วจ้า
เ
ว่าไอ้เจ๊คนจะไหนเมื่อ
เลี้ยงเลี้ยงงามๆเนาะเดี๋ยวเอา
ลูกบอมาสั่งว่าเป็นยังลูกสบายสบายเลย
เข้ากันอยู่นี่แหละครับเอิญเพราะว่าเอิญมันก็จะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ปีนี้มันอันนั้นตอนปีนี้เข้าเป็นปีแรกมันก็เลยทุกลูกเดี๋ยวปีหน้าเข้าไปบ้านแผนนะลูก
ของกินน้อยกำลังขึ้นบางไง
อาชีพเก่าอาชีพเดิมพี่น้องเอ้ย ไม่ไปปะนี่
อาชีพเก่าอาชีพเดิมพี่เนี่ย
หืม บ่เต็ม
ไม่เป็นไร
อันนี้อีกดอกนึงอยู่ยังไง
บ่อืม
ดับเหรอ โอ้บันทึกจุด
เอาขึ้นมาให้ดู ลมเขาไม่ยังหรอก
ตาล่ะ
โนซีไม่เจอครับ
แม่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 
พี่กายเนี่ย
แจกก่อนถึงจะบอกหรือเปล่าก่อน
เออเราพูดก่อนก็เราพูดแล้วก็ขอเพิ่นเลย
โอเค
ขอเพิ่นเราบอกเพิ่นเลยกล่าวบอกเพิ่น มีใครบ้างลุงบน ป้า พี่บุญมาองค์ท่อนสุไพ่ ลุงพุทธพี่เอิง เทพเทพกันมาหล่น นาลีกันนะเด้อนาลีนะ ดูไปด้วย นาลีกันมานาลีนี่เพิ่นเพิ่งกันเนี่ยนาลีเพิ่งมากกว่า ตั้งโต๊ะเลยตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะ
ไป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 แล้วนี่
อ่าองค์พระเด้อ
เรื่องสวัสดี ลูกเขาบอกว่าลูกนะ
ลูกเป็นยัง
ลูกตรงไผ่กับคนมาเนี่ย
แม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะให้แม่ปัก น้ำตาลน้ำอ้อยพายาปัก
เขาไปแล้วออกมาก่อนเลย
ไปประคองแม่น้ำอ้อยประคองแม่
ระวังเด้อระวังระวังเด้อ
จ้ากับประคองซอยประคองใกล้ๆกัน
เอิญพระกินก่อนเอิญเพิ่นก่อนผู้ใดแน่ ผู้ใดแน่
ให้นาริตาจุด นี่ล่ะจุดน้ำเด้อ
ซื้อชุดเห็นตั้งหกร้อย เจ็ดร้อยไป
ไอ้ซื้อสิ
เออเอิญเอิญเขาไปกินน้ำเด้อ เอิญเอิญไปไหนตามเอิญแมงเด้อ
แม่
ฉันเอิญกูไปล่ะ กูก็เอิญพี่อึ้งน่ะ
ทุกคนล่ะจ้าลูกหลานกตัญญูฟ้าดินเป็นพยานสาธุมาเด้อร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง พี่น้องป้องปลาญาติสนิทมิตรสหายฮักไข่ปองดองกันสาธุ เนี่ยเนี่ยโอเคแม่เดี๋ยวแม่
แม่ต้อย
ปักไปเฮ้า
เมียปักแล้ว
พักแล้ว
เอาไม่เห็นตัวนี้มาไกลๆกัน
น้องอาเสีย
ก็อะไรวะไอ้ตัวนี้
ตอนพาน
เป็นป่วย
อาบ้าตะบุญ
ไปน้ำตาล
ยาย
ไปเด้อพ่อเด้อไม่กินข้าวเด้อ
ยังไง
เอาเก้าก้อน
เอาข้าวเพียบ
ไปสร้างหน่อย ย่างไปก็ได้
พูด ยืน
บอ
นาลี่กันมาได้นาลี่
แม่น้ำหู
มาแล้วครับเด้อลูกหลานเรามาอีกหลายหลายมื้อนี่
ครับ มาด่าเพื่อเกือบขาดค่ะ
กินแรงมันหอกลับไปน้ำ
มาดอกยังไงไปมันขาด
แต่รู้ตัวแท้
ผู้ใดมีผู้ใดเอิ้นมาพี่น้องไปเอิ้นมาโลดเอิ้นมาพี่น้องเจ้าของเอิ้นมาโลด ไอ้
เสียเสียเสีย
กรุงเทพกับน้ำบกไก่กันมาแล้วเด้อกรุงเทพ
มาเด้อมาคนนั่นล่ะญาติพี่น้อง
มากินน้ำกันเนาะ
ล่วงลับไปแล้วบุญภาษาจีนเนาะ
ค่ารถค่ารถทิพย์เรา
แล้วพอที่ร้านของคารถ
เขาน้ำกลน พอยังหมดแล้วนะครบแล้วเนาะ
ยังข้างในบ้านเด็ก
มีใครที่ไหมอันนี้ไหมเนี่ย
ได้หมดแล้ว
แล้วก็ปากทีเดียว
เด็กข้างในแม่
แล้วก็ค่อยปากทีเดียว
น้ำอ้อย
น้ำตาลขึ้นไปน้ำตาล
ให้ตาเสียก็แม่เหรอ
ตาเสียก็แม่ละ
เป็นเป็น
ห่วย
เอาอัน รถตู้ไปเด้อท่านถึงครับ
เผาก้อนจะเผาจุดเผาอันเตรียมที่เผาได้เด้อ
เอาเอาเออเอาเอาเอาไปน้ำซุปไปน้ำซุปใจเลยเขากัน
เอาไปพร้อมกัน
อืม
ไม่เป็นบอยตาด้วย
ตามมาว่ะ ตามมาว่ะลูก ตามมาว่ะ
น้ำตาลมาแล้ว เหลือใครนะ
เข้าเข้าพาลูกลูกพา
เล็กหน่อยทิ้งบ้านมา
หมดแล้วหมดแล้วเอานี่เอาเผาไปเตรียมเผามัน
จุดเลย
จุดแล้วจุดแล้ว
เออเออปัดทูบให้มัน
มีปังบักของอะไรมันมันเราต้องน้อยนะ
มีอยู่ในบ้าน
มีไว้ได้นี่
มีอยู่ในบ้าน
ปังปักป้องกับนั่นด้วย เอาครับไปแต่เอามี
เออมันยังถูกมันคนเกิดยังถูกมันยังหลายดอกเข้าไปเข้าไปแจ้งอยู่เรื่อย
เขาเฮ็ดอีถาเขาเฮ็ดอีถาดีกว่าจะได้มาเสียเวลา แล้วแล้วไอ้โกกีอยู่ข้างใต้ลูกโกกีเอาน้ำมาไอ้ใต้พานน่ะที่ที่เผาน่ะ ข้าวเผาเผาเผาข้าวอยู่ไหน
เพราะว่าไปนั่งคนแล้วไก่ประทัด
มานี่เลยมานี่
กินแล้วก็เรียกมาเอา จะได้ ได้ได้ชุดเรื่องเขา หัวใช่ เดี๋ยวบิ๊กก็จุดอันนี้ก่อนนะนี่อันนี้เป็นใบเบิกทางจุดจุดนี้ก่อนแล้วก็ค่อยจุดนี้ทีหลังจุดใบเบิกทางก่อนนะ
เอาเงินบอสีอัน
อันเด
สีเหลืองสี
สีเหลืองสีเหลืองครับผม
อ่า
เอาส่งให้คนที่ที่ล่วงลับไปใช่ไหม
ใช่จ้ะ ขอเงินเผาทอง ให้ไปใช้อยู่ข้างบน
ป้าปู มาหอดเฮียนหมู่บ้านนี่นี่ลุยเธออยากได้รถบอถ้าสิเขาให้
มาปู่เด้ระบาดหลานเราจะซื้อไผ่ดีๆซื้อไผ่แล้วนี่ มาแม่ผู้ใดก็มาแม่
เก่งเก่ง
มาที่ลุยมา
นี่
มาจุด
ไม่ว่าไม่บัง
เอาเงินเผาทอง เอาไปแสบไหม
ไม่อยู่ดิล่ะไม่อยู่ อ่าเผาเลยมา
ไปสิบล้านเลย
เผาเงินให้ได้เงิน
เอาเงินไหนเงินของเราไหนทองรวย
ยืมบ้านเนี่ย
ฮะ
ยืมบ้านเนี่ย
ไม่เขามีมาแล้วพร้อมโฉนดอยู่นั้นน่ะ
เสียบ้านมาเผาบ่แม่
เผาทองมันได้สั่นเอาแค่กัน
เราบ่ให้เราไปแล้วเขาเผาแฟนเดิน
เผาทอง
แล้วจุด
อย่างตัวอย่างมาหน่อย
ไปเลยน้ำเด้อ
ว่าได้เผามาแม่
ใส่น้ำหมุนน้ำมัน
ไม่ได้ยังกระเพาะเอาบ่
เออเป่าคนนี้เอาเหรอ
จะได้ผัวกับเขา
โอ๊ยใส่ละ
ทำไมยุ่ย
เอาลงหรอนะครับนี่
ค่ะ
เอาโลกบดเดินเดิน
เป็นตะเกียบสีกันเลย เอาลงใหม่
เขาบ่ดีมันเลย
เออชุดทั้งสองฟังเลย
ก็จงฟัง
มันดับ
ว่าประดับแบบนี้ ใส่แมนด้วยนะเดี๋ยวเป็นโรคปอด
จัดรอบ
ฉันลองบัวได้ป่ะฉันลอง
ไม่ได้ขอเผา
อันพอพอเนี่ย
พี่
โอ้พออยู่นี่
ภาคดอก อันนี้ก็เผาใช่ไหม
เป็นเขาอยากมาเห็นน้ำบ่อไหม
ฮะ
เผา
ใช่ไหม
อันนี้ต้องเคี้ยวบ่
พลาสติกออกว่ะแกะพลาสติกออก เงิน
เงื่อนเหรียญ
แค่ไหน พวกเราก็เผากับเผา
นี่ยังบ่
มาเนี่ย
จ้ะ
เขาเห็น
มาเด็กๆ
มามาไม่ต้อยมา
เด็ก เอาไปสิ
ไม่วุ้น
ไม่ใช่เด็กนั่นในพ่อคนละ
เลยไพ่ปีหน้าไพ่ยโสบ๊ายบายยโสกันจะไม่บายอยู่นี่
เขาไหวก่อนเนาะเอาแต่ว่าไหวหนีแล้วจังกลับเมื่อบ่ายยโส
บ่ท่าน
ปีนาก็เฮ็ด
หมายถึงปีนา
เนี่ยนางไม่ดิ
เออ
แต่กูแต่กูเป็นยังไปแล้วว่าเป็นยัง
เบิร์ดบ้านกันเป็นผู้แรกนะเปิดบ้านเนาะ ตูจีนก็จะมีน้ำมากกว่าได้บัด
คุณหญิงที่นางค่ะคุณหญิง มาเด้อใครยังไม่ไอเนี่ยป้าปู
จ้าจ้าเอาเลยลูกเอาเลยค่ะ เจ้าเราบอกไปแม่ดำ
เอามาลุ่งมา
ต้องไปให้ยิงเร็ว มาเอาเอามาเอาเด้ออยากสีพี่น้องเพิ่นเผาเงินเผาทองไปให้พี่น้องเอ้ยไปได้แบบมาไหนมาร่ำมารวย อ้าว ให้ทุกคนร่ำรวยเด้อ ร่ำรวยทุกคนร่ำรวยทุกคนร่ำรวยทุกคน
ไปเปลี่ยนน้องเลยไป
ผู้ใดอุ้มแล้วบ่ให้นะให้เจ้าแนวดีๆมาให้เงิน
แม่ต้อยก็ได้
ส่งค่ารถกลับเงินกลับซ่านเด้อ
เอา
อันนี้ก็เผาได้บ่แม่นบอกของมันนี่
บอกบอกของของแข็ง
มันจะพูดอะไรได้เผาไหม
ใครยังไม่เผาไปเผาเด้อ
สร้างจะมาเผามันก็ถูกต้องไหม
จุดเจออะไรบ้างในบ้าน
เผาไม่ชอบ
ขอท่อน
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
ปังๆนะคะ
จุดเลย
จุดได้ตอนนั้นได้ตา
จุดเลยจุดเลย
ตาก่อน
เอาเข้าห้องโกกิ้งมา
เอาเอาพอเราพิษ
น้ำตามามาจุดแล้วก็ไปน้องก่อน พาเปิดประตูเด้อเปิดประตูเสียงดังเด้อ บอกวันนี้ดอกในห้องมันอยู่ข้างหลัง
ใจใจจะอยู่ใน
จุดเลยบอก
เฮ้ยลงลงลง
เข้าห้องโกกิ้ง
อย่าพึ่งนะคะ
นอกขอก่อนนอกขอก่อน
บอกพอจุดจุบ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 
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะจุดซอยอยู่เร็ว นอกขอก่อน
จะไปตามมันมั้ง
สามอันจุดสามอันพ่อ ต้องเดียวแยกแยกเบิร์ดโอ้ย โป่งไก่ไหมโป่งไก่หมดไหม
เออเธอพาไปอยู่เลย
โป่งกันหน่อย
ตอนนี้เดี๋ยวสักครู่เขาสิจุดอ่า ประทัดนะคะสองหมื่นดอกนะคะพี่น้อง
บ้านที่ตำรวจก็ใช่กัน
นี่
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ความไปนาริตาเอาไปแม่เธอ
ไปบ้านเจ้าจุดอันนึงก่อนเจ้าน่ะ เอาเรื่องอันนึงนะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรมันมันไม่เร็วขนาดนั้นพี่บ้าน มันจะฟึดขึ้นไปมันจะไม่ปังเร็วเลย
คือยังอันคือยังอันทหารแดงบ่
แม่มันจะบปุบมันติด
เดี๋ยวถามอาจารย์ก่อน
อันนี้จุดแล้วไงจุดแล้ว ประทัดสองหมื่นนัดครับผม <coughs> สองหมื่นนะครับสองหมื่นนัด
สามพัน
โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง สองหมื่นนัดครับผม อลังการอลังการ
โอเคพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ให้มีสักก่อนพี่น้องขอให้ผู้ใดที่รับชมคลิปนี้นะครับผมจงมีความสุขความเจริญเฮงปังๆตลอดทั้งปีนะจ๊ะสวัสดีจ้า